สวัสดีครับ วันนี้ หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้าน Channel นะครับ วันนี้จะพามาสระปลานะครับ ตรงนี้นะครับบ่อนี้เดี๋ยวดูเลยนะครับสระปลา นี่ตามมาเลยนะครับอาจจะมีปลากี่ตัวนะครับ ตัดไป ตามมาดูเลย โอ้โหโคลนลึกลึกเลยครับ ดูรอบๆนะครับปลาดินไหมครับ มีไหมครับ ใครจะมีปลาให้จับเลยนะครับ เตะ สวิงมาเร็ว น้ำเริ่มแห้งครับ
หลิงหลิงหลิง
ปลาเล็กปลาน้อยก็จะมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาสวิงลองนะครับ ว่าจะมีปลาไหม
เอาไปหลิงเอาไปหลิง เอาเลย เอาไปเลย
เดินรอบๆเดินรอบๆเร็ว เอามาวิ่งโยนมาเร็ว มา นี่เราจะลองปลาเล็กๆนะ เขาจะมีปลาป่ะ มีปลานะครับ มีไหมครับ เจอยังครับ พอมีปลาบ้างไหมครับ
ใต้ใต้ใบมะพร้าว อ่า
อ่าแห้งแล้วเอาแพนด้วยนะครับ ดูกล้องแล้วโอ้โหครับมีเลยครับปลาครับ อ่านี่ในสวิงครับ นี่แพนเลยครับตรงไหนมีปลาครับ ข้างภาพถ่ายเลยครับนี่ครับ ปลาปลาขาวสร้อย ปลากระดีนะครับ เอาถังเขียวมาแล้ว ก็ดีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีแล้ว ปลากระดี ตัวเล็กๆเราก็จะปล่อยเขานะครับ เราจะกินเฉพาะเขาตัวโตๆนะครับ โอเคครับแห้งแล้วนะครับ จับจับปลาแล้วนะครับ ก็ดี โคนค่อนข้างจะลึกเราก็จะเอา สวิงจับนะครับ มือคงจะไม่ทันเขา มีไหมครับลองดูนะครับ ปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ปลาซิวปลาสร้อยจริงๆนะครับ โอ้นี่ มาแล้วนะครับ ปลาอะไร ปลาขาว นี่ครับจะเลยเลิกโคนนะ โอ้โหสุดยอดมากครับนี่นะครับนี่คือวิถี วิถีอันนี้คือวันนี้เป็นวิถีทำมาหากินนะครับ ช่องชนะเราก็จะชนะหาเงิน แล้วก็มีวิถีทำมาหากินนะครับ มีหลายๆแบบ อ่าผู้ชมตามมาแล้วครับจะมีปลาไหมครับ มะพร้าว
ปลาอยู่ข้างหลัง ค่ะ
ไหน
ข้างหลัง
นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลากระดีนะครับ อืมปลาหมอ ปลาหมอนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆเราก็จะปล่อยเขานะครับ นี่กระดี อันนี้คือวิถีไทบ้านจริงๆนะครับนี่วิถีทำมาหากิน เราจะมีคลิปดูวิถีทำมาหากิน ดูวิถีทำมาหาเงินนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเรียกปลาอะไรนะครับ ไม่รู้ชื่อครับปลาอะไรไม่รู้ อ่าเราตัวเล็กเราก็จะปล่อยเขานะครับปล่อย ปล่อยที่สระสวนนาโมเดลเรานะครับ ที่เรา ทำไว้ อ่าหลายๆคลิปตรงที่เรา เราเคยถ่าย นี่เลอะๆหน่อยครับ มีไหมครับวันนี้จะเจอ คือปลาช่อนไหมครับอ่าอันนี้ปลาหมอ เจอแล้วนะครับ ปลาไม่รู้ชื่ออันนี้ปลาหมอครับเลอะๆหน่อย
ปลาช่อนนี่นะ
ไปแล้ว
พ่อปลาช่อนแปลว่ายังเหรอ
ปลาช่อนคือ ปลาช่อนก็คืออีสานก็เรียกปลาคอ
แล้วปลาที่แม่จับที่มันเป็นตัวเหมือนปลาตะเพียน อุ้ยมีปลาหน่อย <laughs>
โอ้ยปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนนะคะ เปียโคตรเก่งเลย
โคตรเก่งเลยนะครับเนี่ยช่อนเลย นี่สลิดนะครับ
สลิดนะคะทุกคน พออยู่หลังพ่อคอนเทนต์น่ะ
เออแพนกล้องเดียว
อุ้ย เกือบ อุ้ยเด็กใส่หนาค้นซ้ำเด็กใส่กล่องโอ้
ส่วนมากจะเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย
อืม
สลิดนะครับสลิด
สลิด
ดำเมี่ยมเลยนะครับ
มันอยู่ในน้ำแบล็กสีดำ โอ้ดีนะที่เอาสภามา กระเดียบได้ตกดิ้งดิ้งดิ้ง
อ๋อ
ปลาช่อนนะคะ
ถังมาแล้ว นี่นะครับ ช่อน เขาจะแอบแอบ ช่อนเขาจะแอบแอบแถวตลิ่งนะครับ ลุยมันเลยนะครับ โอ้ยโคลนลึกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาดูเราได้ปลาเยอะไหมครับนี่นะครับเดี๋ยวต้องไปล้างก่อนนะครับ เออ โอเคครับวันนี้ หนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้าน Channel จับปลา วิดปลานะครับ ขอบคุณที่รับ ชมติดตามนะครับ
เฮ็ดจั่งใด
ชอบกดไลค์
กด subscribe
subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เลอะเลยนะครับ
กดมานี่จ้ะ